อาทิตย์ที่สี่นะคะก็สามารถที่จะร่วมบุญได้นะคะเป็นบุญบูชาข้าวพระประจำเดือนสิงหาคมนะคะเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนของทุกๆเดือนนะจ๊ะ ร่วมบุญได้นะคะแล้วท่านใดที่อยากจะรับของขวัญนะคะไม่ว่าจะเป็นยันไม่ว่าจะเป็นรูปหลวงปู่สดไม่ว่าจะเป็นรูปหลวงปู่มหาศิลาแก้วสารพัดนึกนะคะชุดนี้จะเป็นกองบุญหนึ่งเก้าเก้านะคะหรือท่านใดที่อยากจะรับเป็นธูปมหารวยนะคะก็จะมีธูปสิบแท่งแล้วก็มีรูปหลวงปู่มหาศิลาหนึ่งรูปนะคะอยู่ในธูปนะคะรับความเฮงรับความปังไปด้วยกันนะจ๊ะ เฮงเฮงรวยรวยจ้าสาธุสาธุหรือท่านใดอยากจะร่วมบุญนะคะตามกำลังศรัทธาก็ทำได้นะคะทำได้หมดเลยหนึ่งบาทก็เป็นบุญนะจ๊ะ สาธุจ้าสาธุจ้าทุกๆคนนะคะหมั่นเติมบุญนะคะบุญคือเชื้อเพลิงที่ยิ่งใหญ่นะคะทำให้เราเดินทางได้อย่างเรียบง่ายเดินทางได้อย่างราบรื่นนะคะอยากจะให้โชคไหลมาเทมา เราก็แค่หมั่นหาหมั่นทำหมั่นทานนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่สมจิตสวัสดีพี่รำพันธ์ค่ะ พี่นุ้ยอยากบูชาธูปค่ะพี่นุ้ยสามารถร่วมบุญได้ที่บ้านเขียวนะคะกองบุญหนึ่งเก้าเก้านะจ๊ะพี่ไหมสวัสดีค่ะรวยรวยพี่สุนะจ๊ะสวัสดีจ้าสวัสดีทุกๆคนค่ะ ยันตัวเลขเน้นด้านไหนครับเน้นในเรื่องของโชคลาภการเงินการงานความรักเมตตามหานิยมครับทุกๆด้านของชีวิตครับผม ใครค้าใครขายแนะนำให้ติดหน้าร้านนะคะติดมือถือติดโต๊ะทำงานโต๊ะคอมเครื่องปริ้นนะคะหรือใกล้ๆที่สแกน คิว อาร์ Code แต่อย่าติดทับ คิว อาร์ Code นะ <laughs> ใกล้ๆ คิว อาร์ Code นะคะเอาไว้ดูดเงินดูดทองนะคะ